สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ใจฮ้ายอีหลีพี่น้อง ใจฮ้ายอีหลี หว่างเช้านี้ก็คือเอาคลิปวิดีโอลูกสาวเจ้าของเนาะพี่น้อง ที่เขาเต้นเพลงแล้วเฮาบัดไปปิดเพลงเขา แล้วเขาก็เลยจ่มเฮาเอาลงวิดีโอสั้นเนาะพี่น้อง หลายคนคงสิเห็นวิดีโอตัวนี้แหละ บัดนี้มันมีคนสันดานหมาผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ข้อยละซังสันดานนำหน้าอย่างมันเหลือเกิน เว้าอีหลี มาคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์เลย คอมเมนต์ว่า เด็ก ปยอ ปยอ ละไปหนักหัวมึงหม่องใด กูถามแค่นั้นแหละ ไปหนักหัวมึงหม่องใด กูเอาคลิปวิดีโอลูกกูลงเนี่ย กูมีความสุข กูหัวเราะกันอยู่จนๆ เนี่ย สันดานอีหลีว่ะ บ่เคยอยากออกมาเว้าในลักษณะแบบนี้ให้ผู้ใดเลยเด้พี่น้อง แต่ลางเทื่อแบบนี้มันอดบ่ได้อีหลี มันชั่วเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้ว เป็นอีหยังกับเด็กน้อยมากเกินไปหรือเปล่า เบิ่งซื่อๆ มันสิตายโหงตายห่าหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ดอก เว้าแล้วข้อยก็สูน ข้อยก็ใจฮ้าย แต่ว่าข้อยก็ลบอันนั้นมันออกแล้วล่ะ ลบคอมเมนต์มันออกแล้วล่ะ แต่ในจิตใจนี่มันยังสูน มันยังโมโหบ่หายพี่น้อง ก็เลยต้องมาอัดวิดีโอด่ามันคักๆ แหน่เบิ่ง มันเป็นอีหยัง พ่อแม่มันสั่งสอนแนวใด หรือว่าจิตหม่องใดมันผิดปกติ หากผิดปกติมากไปก็ไปหาหมอซะเด้อ ซุมื้อนี้เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคไบโพลาร์เนี่ย มันรักษาได้ แต่เป็นโรคอิจฉาคน เป็นโรคปากจัดเนี่ย เป็นโรคปากสำมะแปะนี่มันรักษาบ่หาย เหลือเกินเหลือการอีหลี อยู่ซื่อๆ บ่เป็นหรือจั่งใด อยู่ซื่อๆ คือแข้วข้างเทิงเนี่ยเป็นหยัง จะแม่นหมาในปากมันหลายคักบ่ จั่งอยากออกมากัดคนอื่นเขาคักกะดอกกะเดี้ยแท้ นักเลงคีย์บอร์ดก็ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ด แต่ลางเทื่อมันก็เกินไป เหลือเกินเหลือการอีหลี ทุเรศทุรัง ข้อยเว้าก็เว้าเนาะ หันป่วยก็ไปหาหมอ บ่แม่นว่าสิมาให้คนอื่นเขามารับภาระในการคอมเมนต์สันดานหมาแบบนี้ มันคอมเมนต์ดีๆ มันคอมเมนต์สร้างสรรค์มันบ่ได้บ่ มันเป็นหยังคือต้องมาว่าคนนั้นคนนี้เขานำ เอ้ย ลางเทื่อข้อยก็อยากคอมเมนต์ด่ามันคือกัน คืนกลับไปเปิดคอมเมนต์แล้วก็ด่ามันให้สาดให้เสียเบิ่ง แต่ว่าข้อยก็ฮู้ดีว่ามันเป็นกฎ กฎของชุมชนเขาบ่ให้เฮ็ดดอก เอ้า เว้าอีหลี ข้อยเองก็บ่อยากเสียรายได้เพราะพวกสันดานนี่คือกัน เอา เว้าอีหลีเลย ข้อยว่าคลิปวิดีโอข้อยเอาลูกข้อยลงนี่ ข้อยก็ว่าลูกข้อยน่าฮักกะดอกกะเดี้ยนั่นละ อาจสิบ่ได้น่าฮักในสายตาเขาก็ซ่าง แล้วมันมายากอีหยังนำ ข้อยพอใจสิเอาวิดีโอลูกลงนี่มันเป็นอีหยัง มันคักอีหลีคักแท้เด้เดี๋ยวนี้ เว้าแล้วยังสูนขึ้นวึดๆๆๆ อยู่ เฮ้ย บักปอบนี่